เหรียญโปรยทานบายเหมียวเหมียวสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเหมียวพามาพับ ดอกกุหลาบจิ๋วค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ ตัวนี้จะใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งหมดสองสีค่ะ สีแรกนะคะเป็นสีขาวความยาวที่ สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ จำนวนสี่เส้น สีที่สองคือสีเขียว ความยาว สิบสองเซนติเมตร ทั้งหมดสี่เส้น ลักษณะนะคะ ด้านหนึ่งตัดปลายแหลมอีกด้านหนึ่งตัดตรงค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จับริบบิ้น ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ จากนั้นพับค่ะ พับลงมาสักประมาณสิบเซนติเมตรนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ ขึ้นฐานสี่ค่ะ ใช้เส้นสั้นอยู่ฝั่งเรานะคะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามลอดใต้เส้นที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดจากห่วงแรกนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นก็ ครอบมาแบบนี้ ดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นใส่เหรียญเลยจ้าขั้นตอนนี้ พับเก็บเหรียญค่ะ สุดท้ายสอดเก็บเลยจ้ะ ได้ลักษณะนี้แล้วพลิกกลับหลังค่ะ เก็บ สอดเส้นสั้นเก็บเลยค่ะ สอดเก็บเหรียญอีกรอบหนึ่ง เก็บเหรียญเสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านหน้าเหมือนเดิม จับเส้นนี้นะคะ วนค่ะ เป็นวงแบบนี้ จากนั้นสอดด้านข้าง ดึง ทำแบบนี้ให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ แบบนี้ เส้นสุดท้ายจับเส้นนี้ไว้ก่อนค่ะ ได้ในลักษณะแบบนี้นำเส้นสั้นมาค่ะ สอดล่างเส้นสีขาว นี่ปกติจะไปแบบนี้นะคะ เปิดขึ้นมา นำเส้นสั้นมาสอดค่ะ นำด้านที่ตัดตรงนะคะ ให้ครบทั้งสี่เส้นจ้ะ เมื่อสอดครบทั้งสี่เส้นแล้วจับรวบ แบบนี้เลยค่ะ เพื่อเราจะทำปลายกุหลาบ จากนั้นจับแบบนี้นะคะ หมุนค่ะ หมุนใช้นิ้วโป้งกดลง นี่ค่ะ หมุนแบบนี้เลย ให้ได้รอบครึ่งค่ะ จากนั้นปล่อยและจับใช้นิ้วก้อยจับไว้สอดเก็บ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ดึง พลิก ปล่อยเส้นสีขาว เก็บเส้นสีเขียว ขั้นตอนนี้ใช้แหนบช่วยได้นะคะ ปล่อยขาวเก็บเขียวค่ะ ดึงให้กระชับอีกรอบจ้า ได้แบบนี้จับเส้นสีขาวรวบค่ะ หมุนอีกรอบหนึ่ง กดหัวไว้ด้วยนะคะ จากนั้นสอดเก็บค่ะ สอดเก็บเหมือนเส้นเขียวเลย นี่ได้ในลักษณะนี้ดึงให้กระชับอีกรอบสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยเลย จากนั้นนะคะ เหมียวจะใช้กรรไกรฟันหยักตัวนี้นะคะ ใช้ตัด ใช้กรรไกรฟันหยักตัด อันนี้ขนาด ห้า มิลนะจ๊ะ ตัดเพื่อเพิ่มความน่ารักให้แก่ผลงานของเรานะคะ ตัดเลย เห็นไหม โอ้ยน่ารักเวอร์เวอร์ นี่ รอนะคะ คลิปหน้าว่าจะพาทำอะไรแล้วก็เหมียวขอฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เหมียวขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า